สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองโบราณจูเจียเจี่ยวนะครับ ที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในบรรยากาศบริเวณเมืองนะครับ เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ มีแม่น้ำไหลผ่านด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้คนสัญจรทางเรือบริเวณนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศเหมือนเราเดินย้อนยุคเข้าไปในจีนโบราณเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับจะมีเรือโดยสารด้วยนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนสัญจรทางเรือ จะมีร้านค้าร้านอาหารมากมายเรียงรายนะครับ พอเราเดินเข้ามาในสถานที่นี้บรรยากาศเหมือนจีนโบราณเลยนะครับ เหมือนกับเราได้ย้อนยุคเข้ามานะครับ จูเจียเจี่ยวนะครับ ถือว่าเป็นเมืองโบราณทางน้ำที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของนครเซี่ยงไฮ้นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ในตัวนครเซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งหากเราจะเดินทางมาที่จูเจียเจี่ยวตรงนี้นะครับ เราต้องเดินทางออกนอกเซี่ยงไฮ้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมีรถไฟแล้วก็รถประจำทางนะครับ สามารถเดินทางได้แบบสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศจูเจียเจี่ยวเมืองโบราณนะครับ ซึ่งแต่ละวันนะครับได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากมายด้วยนะครับ ด้วยศิลปะวัฒนธรรมสไตล์จีนนะครับทำให้จูเจียเจี่ยวแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเรือท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีผู้คนสัญจรทางน้ำนะครับ หากเราเดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะครับ เราจะได้รับสัมผัสถึงบรรยากาศการย้อนยุคของประเทศจีนโดยตรง จูเจียเจี่ยวแห่งนี้นะครับ ได้ขึ้นชื่อว่าเวนิสแห่งตะวันออก หรือเวนิสแห่งเซี่ยงไฮ้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ